สวัสดีครับวันนี้ร้านอเน็กโซลาร์เซลล์ครับผม ที่ปั๊มน้ำนะครับเป็น ชุดไปใส่ส่วนทุเรียน นะครับข้างบนนู่นนะครับ แนวดิ่งประมาณร้อย ยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับผมนี่นะครับถ้าออกนิ้วครึ่งนะครับ เป็นกำลังเดินไส้ พี อี ไว้นะครับผม อันนี้แผงของเรานะครับ อยู่ในส่วนครับอำเภอนาด้วงครับผม เป็นชุดสามแรงนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ นะครับ อันนี้ทีมงานนะครับผม นี่ ห้าแผงครับ ส่งไก่ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ แนวดิ่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับ สามแรง สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ฮาเน็กโซลาเซลล์ครับ พร้อมดูหน้างานฟรีครับผม นี่นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม